คริสต์มาสเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง คนทั่วโลกรู้ว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูคริสต์ แต่ทำไมพระองค์จึงต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้ต่ำต้อย นี่คือเหตุผลของทั้งปวง
ในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างโลก และสร้างอาดัมกับเอวาให้คู่กัน โลกนี้ดีนักในสายพระเนตรของพระเจ้า จนวันหนึ่ง ความบาปก็เข้ามา เมื่อมนุษย์ทำบาปด้วยการไม่เชื่อฟังพระเจ้า บางอย่างในชีวิตของเราก็ขาดหายไป เมื่อมนุษย์ถูกแยกห่างออกจากพระเจ้า เราก็ไม่สมบูรณ์ เฮ้อกลุ่ม และนี่คือปฐมบทแห่งข่าวร้ายที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์
World News หนังสือพิมพ์ที่ชาวโลกต้องอ่าน
ผลไม้ต้องห้ามถูกละเมิด
อาดัมเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้า บาปครั้งแรกของมนุษยชาติ
อาดัมโดนรวบซัดทอดอีฟหลักฐานมัดดิ้นไม่หลุด
เผยงูร้ายอยู่เบื้องหลังเสียมโลกป่วน
ลูกของอาดัมกับเอวาฆ่ากันตายคดีฆาตกรรมรายแรกของโลก
World News ฉบับเมื่อ 5,000 ปีก่อน
น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ตายเกลี้ยงมีเพียงบนเรือโนอาห์เท่านั้นที่รอด
บาเบล ตึกสูงเหยียดเมฆถล่ม ทั่วโลกปั่นป่วน เหตุคุยกันไม่รู้เรื่อง
ข่าวร้ายแพร่กระจายไปทั่วโลกยาวนานหลายพันปี ทำไงล่ะทีนี้
แต่แล้วท่ามกลางความมืดมิด ข่าวดีก็ถูกส่งลงมายังโลกนี้ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาบังเกิด เพื่อที่จะนำสันติสุขและความรอดมายังโลกนี้
ฤทธิ์อำนาจของพระผู้สูงสุดจะปกป้องเจ้า บุตรที่เกิดมาเป็นพระบุตรของพระผู้เป็นเจ้า
บุตรของพระผู้เป็นเจ้าเหรอ
มารี เจ้าดูอลิซาเบธญาติของเจ้าสิ แม้ชราแล้วยังตั้งครรภ์มีบุตรเป็นชาย เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระผู้เป็นเจ้าทำไม่ได้
ดาวดวงหนึ่ง จะจรัสแสง จากดินแดนจาก
อิสราเอลใช่ไหม พระผู้ไถ่องค์ใหม่จะมาจุติในช่วงชีวิตเรา
ท่านลองดู มีดาวดวงหนึ่งเคลื่อนไปสู่ดาวที่พวกโรมันเรียกว่าดาวจูปิเตอร์
จงชื่นชม จงชื่นชม จงยินดี เราได้นำข่าวอันน่ายินดีมาสู่เจ้า วันนี้ณเมืองกษัตริย์ดาวิด พระบุตรแห่งความอยู่รอดได้ถือกำเนิดแล้ว
และในคืนคืนนั้น ข่าวดีที่สุดของทุกคนก็มาถึง พระเจ้าทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในรางหญ้าเล็กๆ เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการให้ชีวิตและสันติสุข เป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่วางใจในพระเจ้า ไม่ว่าเราเป็นคนชาติไหน หรือเคยเป็นใครมาก่อนก็ตาม
Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Let men their song Employ
คริสต์มาสจึงเป็นวันที่สะท้อนถึงความรักของพระเจ้า
and floods,
ที่ลงมาเติมเต็ม
rocks, hills, and plains.
ให้เรา มีชีวิตและสมบูรณ์ด้วยการกลับมาใกล้พระเจ้าอีกครั้ง
Shouting joy,
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะ
repeat shouting joy.
พระเจ้าทรงรักเราดั่งแก้วตาดวงใจของพระองค์ และนี่คือเหตุผลที่มีวันคริสต์มาส
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.